สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาชมรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับและต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นนะครับที่ลูกค้าถามหากันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับในส่วนของคันนี้นะครับได้เป็นในส่วนของ Honda CR-V นะครับ 2.4 ตัว E นะครับปี 2017 โฉม Minor Change นะครับบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับทางเพชรยนต์เสนอขายอยู่ในราคาเพียง 885,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาชมออปชันนะครับรายละเอียดตัวรถแล้วก็ตำหนิต่างๆสำหรับรถเข้าใหม่ที่เพิ่งแตะร้านเรานะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับสำหรับคันนี้มาชมกันพร้อมกันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับในส่วนนะครับของโฉมนี้นะครับ ก็เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับดู ทันสมัยดูทันยุคณปัจจุบันนะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับเส้นใหญ่ๆ 1 เส้นด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านบนอีก 1 เส้นเป็นเส้นเล็กนะครับพร้อมกับโลโก้นะครับ Honda นะครับอยู่ตรงกลางนะครับในส่วนของชุดโคมไฟหน้าคันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานแบบ LED นะฮะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light แบบ LED ตกแต่งอยู่ที่ภายในด้วยนะครับดีไซน์สวยงามมากนะครับสำหรับคันนี้นะฮะแล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับอยู่ที่ด้านล่างนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับรูปโฉมนะครับใหม่ขึ้นนะครับเป็นโฉม Minor Change ณปัจจุบันนะครับเป็นโฉม Minor Change ณปัจจุบันเลยนะครับกับราคาเพียง 885,000 บาทเท่านั้นกับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับสวยมากนะครับคันนี้นะครับ มาดูในส่วนของล้อและยางนะครับแล้วก็โครงสร้างของฐานล้อกันนะครับคันนี้นะครับเป็นแม็กปัดเงาสีดำนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับขอบ 17 นะฮะเป็นแม็ก 5 รูนะฮะแม็ก 5 รูนะครับส่วนยางเนี่ยได้เป็นยางดันลอปนะครับปี 2020 นะครับสัปดาห์ที่ 49 นะฮะเป็นยางปลายปีนะครับยางใหม่ๆเลยนะครับรหัสยาง 235/65 R17 นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ได้ลองขับ test ได้ดูแล้วนะฮะช่วงล่างต่างๆดีมากขับดีมากๆนะครับคันนี้บอกเลยว่านิ่มคุ้มค่าคุ้มราคาและที่สำคัญคันนี้เป็นขับ2นะฮะขับ 2 ไม่ใช่ขับ 4 ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันเลยนะครับในส่วนของซุ้มล้อด้านล่างนะครับโครงสร้างตัวโช้คต่างๆนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับย้ำอีกครั้งอันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะฮะอาจจะมีคราบขี้ดินขี้โคลนนะครับเปื้อนให้เราเห็นบ้างนะครับ มาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED เลยนะครับแล้วก็ได้ติดในส่วนของฟิล์มนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอบคันนะครับประมาณ 60% นะครับเสา ABC นะครับจะเป็นในส่วนของโครเมียมนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับเหลี่ยมสันคมชัดนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวรถเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าครบนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นชุดแต่งในส่วนของสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับหน้าหลังซ้ายขวาครบถ้วนเลยนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะครับด้านหลังคันนี้นะครับก็เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับดูแปลกตานะครับดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ คิ้วฝาท้ายนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับติดมากับตัวรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับชุดไฟท้ายเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานเป็นไฟท้ายแบบ LED ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยนะครับสวยมากนะครับต้องบอกเลยว่า Honda CR-V เนี่ยเป็นรถที่ตีตลาดในประเทศไทยเราแตกกระเจิงเลยนะฮะ สามารถเครื่องคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินสามารถรองรับน้ำมัน E85 ได้นะครับได้ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็เสาอากาศแบบหูฉลามให้ครบถ้วนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างภายในด้านหลังคันนี้กันนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นประตูแบบไฟฟ้าด้วยนะครับกดปุ่มปุ่มเดียวจบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะมาดูด้านในกันนะครับโครงสร้างต่างๆนะครับก็คันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ3แถวนะครับเบาะแถวที่3สามารถพับได้นะครับสามารถพับได้ นะครับ เพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับ นะสวยๆเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยางอะไหล่นะฮะชุดเครื่องมือแม่แรงต่างๆเนี่ยจะอยู่ครบถ้วนเลยนะครับโครงสร้างคันนี้รับประกันนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวจุดเม็ดอาร์ตหรือว่ารอยเชื่อมต่างๆเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับตัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกถอดถูกแกะหรือว่าถูกไขนะครับทุกอย่างนะครับเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับฝาท้ายนะฮะสวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะครับแล้วก็น่าใช้งานและต้องบอกเลยว่าหายากมากๆนะฮะหายากมากๆนะครับรอยซีลเดิมนะครับเล็บจิกเข้านะครับปกติเลยนะครับเป็นฝากระโปรงท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับจุดเม็ดอาร์ชัดเจนแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่นะครับดู ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับHonda CR-V โฉมนี้นะแนะนำเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกุญแจเนี่ยจะเป็นรีโมท keyless นะครับก็มีสำรองให้ถึง1ชุดนะครับสำหรับคันนี้ก็สวยงามนะครับพร้อมใช้งานแล้วก็ อุปกรณ์นะครับหรือว่าฟังก์ชันเนี่ยถือว่าครบจัดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในตัวรถของคันนี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับน่าใช้งานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะครับ ดูดีทันสมัยสุดๆนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ สำหรับ Honda CR-V เนี่ยจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับดีไซน์ดูดุดันดูสปอร์ตนะครับแผงประตูก็จะเป็นสีดำล้วนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่พักแขนเนี่ยจะเป็นหนังสีดำนะครับตกแต่งฐานด้วยขอบสีดำเงานะครับกระจกปรับออโต้นะครับแล้วก็มีระบบ central lock นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับมือเปิดนะครับแล้วก็ลำโพงนะครับ 2 ตัวนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ดีไซน์สวยงามทันสมัยนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยครับก็จะได้ในส่วนของเป็นโทนสีดำล้วนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ มาเริ่มกันที่ด้านข้างก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของระบบการลื่นไถลนะครับ ปรับแสงนะครับในเรื่องของ ไฟตัดหมอกนะครับ ปุ่ม Engine Start นะครับสำหรับคันนี้นะฮะต่างๆ ครบถ้วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ จากฝั่งของคนขับนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เดิมแท้จากโรงงานพวงมาลัยหนังแบบ multifunction นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เพื่อรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของระบบ cruise control ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเรือนไมล์คันนี้นะครับ ชุดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะแสดงหน้าผลการใช้งานต่างๆ ครบถ้วนชัดเจนนะครับ ไมล์แท้อยู่ที่ 128,376 โลนะครับ 128,376 โลนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าสภาพเบาะเดิมๆนะครับ สวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาด นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยปุของตะเข็บนะครับ ร่องรอยการยับเนี่ยก็ถือว่าโอเคเล็กน้อยสภาพเบาะผมให้ถึง 95% เลยนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานนะครับ มาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ จะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับ เพื่อความสวยงามเล็กน้อย ตรงนี้จะเป็นหนังเย็บทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นหน้าจอAndroid แบบเล็กๆนะครับ ก็สามารถทัชสกรีนได้นะฮะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคันนี้ฟังก์ชันนะครับค่อนข้างครบนะครับ Air Auto นะครับ เกียร์ออโต้เช่นเดิมนะครับ ก็เบรกมือก็จะเป็นออโต้ล็อกเช่นเดียวกันนะครับ มีในส่วนของ Eco Mode ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ จะค่อนข้างกระชับมือนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ตรงกลางค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ฐานเกียร์เป็นแถวตรงนะครับ สีดำเงาสวยงามนะครับ ช่องชาร์จไฟ 1 ช่องนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะครับ และที่ดีไซน์ของเขาเนี่ยคันนี้สวยมากนะครับ เพราะว่าภายในเขากว้างนะ อันนี้เป็นถาดชั้นแรกนะครับ ถาดชั้นแรกนะ แล้วก็มีชั้นในด้วยนะครับ ชั้นในก็จะมีในส่วนของช่องเสียบสาย AUX นะครับ USB แล้วก็ช่องชาร์จไฟเพิ่มให้อีก 1 ช่องด้วยนะครับ เห็นกันไหมรู้สึกว่าจะมืดเล็กน้อยนะครับ ที่พักแขนนะครับเป็นหนังนะครับสีดำนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของได้เล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับ เบาะของคนนั่งข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แต่ว่าเป็นปรับมือนะฮะเป็นปรับมือนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของพรมนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟส่องแผนที่เนี่ยจะเป็นไฟแบบ LED นะ จะเป็นไฟแบบ LED แล้วก็มีที่วาง ที่ช่องเก็บแว่นตาให้นะครับ กระจกนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับครบถ้วนนะฮะครบถ้วนนะถือว่าครบจัดเต็มเลยนะครับสำหรับออปชั่นของ Honda CR-V นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับ Honda CR-V ต้องบอกเลยว่านะครับขึ้นง่ายลงง่ายนะครับรถไม่สูงมากนะครับแต่ก็ไม่ได้เตี้ยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้างนะ ครับเป็นเบาะหนังสีดำเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับสภาพเบาะเนี่ยสวยมากๆนะคะไม่มีรอยฉีกขาดรอยยับของตะเข็บนะครับแล้วก็รอยยับของเบาะเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้อยมากนะครับที่พักแขนนะครับแล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วนะครับครบถ้วนนะครับองค์ประกอบนะครับแล้วก็มีแอร์ตู้หลังให้ด้วยนะฮะแอร์ตู้หลังนะครับ แถวที่ 3 ก็ได้แอร์นะ4จุดเลยนะครับไฟ2แผนที่แบบ LED นะสว่างมากนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมีแอร์นะครับตรงตู้หลังตรงนี้ให้อีก1ตู้นะต้องบอกเลยว่า รถใหญ่นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเย็นสบายทั้งคันแน่นอนคันนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของช่องชาร์จไฟให้2จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะฮะสามารถพับได้นะครับ หลังคานะฮะหลังคานะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีรอยขีดเขียนหรือว่ารอยเจิมนะครับหลังคาค่อนข้างสะอาดนะครับแล้วก็ใหญ่นะครับสูงภายในเนี่ยนั่งสบายสุดๆนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับราคาเพียง 885,000 บาทเท่านั้นและก็ประตูเนี่ยสามารถเปิดได้กว้างถึง 90 องศาเลยนะครับเป็นแนวตรงนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ ประตูของด้านข้างหรือว่าของคนผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีในส่วนของลำโพงให้ถึง2จุดเช่นเดิมนะครับเหมือนด้านหน้าเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับรถสวยมากนะคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,400 ซีซีนะฮะตัว E นะครับปี 2017 โฉม Minor Change นะครับรองรับน้ำมันได้ถึง E85 เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ใหม่เรียบร้อยนะครับเขาเรียกว่าอะไรเครื่องยนต์ Earth Dream นะฮะเทคโนโลยี iVTEC นะครับ 2,400 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานนะครับสภาพห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับอันนี้เป็นรถที่เรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยแห้งสนิทเหมือนเดิมนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับรอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบชัดเจนนะครับทุกจุดนะครับแล้วก็ในส่วนของเบ้าโช้คนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวามีรอยแต้มสีแล้วก็มีเขาเรียกว่ายางกันสนิมนะครับให้ครบทุกจุดเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับโครงสร้างคันนี้ผมบอกเลยเดิมแท้ทั้งคันนะครับฝากระโปรงมีแผงฉนวนกันความร้อนให้เรียบร้อยสติกเกอร์มอก.นะฮะอยู่ครบทุกจุดนะครับบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานนะครับเป็นรถเเดิมๆจากป้ายแดงนะครับ โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยแห้งสนิทนะครับ นิ่งนะครับ พร้อมใช้งานแบตเตอรี่ก็พร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับ เบอร์โทรที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงก่อนนะครับ มาทดลองขับนะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ